โอเคครับพี่โย่งครับพูดถึงความพร้อมก่อนพบกับทีมชาติมาเลเซียหน่อยครับ
ก็ตอนนี้นักเตะก็ สมบูรณ์นะครับครับผมแล้วก็คนบาดเจ็บก็เดี๋ยวต้องรอเช็คอีกทีแต่ว่าที่แน่นอนก็คือ อันโตนิโอนะครับคาดว่าไม่น่าจะครับผมนอกนั้นก็ต้องต้องรอเช็คก่อนครับ
ครับกังวลไหมครับกับเกมรับครับ
ก็ ผมว่ามันก็นิดหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเกมสุดท้ายแล้วเพราะว่าผมว่า เราก็แก้ไขข้อผิดพลาดในเกมที่เจอลาว นะครับแล้วก็ในเกมที่เจอมองโกเลียผมว่ามันก็น่าทำให้เด็กมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
ครับผมแนวรุกมาเลเซียครับเบอร์สิบสามเขายิงมาสองนัดติดแล้วครับตรงนี้โค้ชโย่งได้ศึกษาวิธีการเล่นหรือได้บอกลูกทีมยังไงไว้บ้างครับ
ครับ ก็ก็ก็บอกเลยครับคือจังหวะสุดท้ายเขาก็เขาก็มีความเฉียบคมนะครับแต่ว่า ผมว่าศักยภาพเรากับสองทีมที่ที่ที่เขายิงได้เนี่ยมันมันอาจจะ เราน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะนั้นผมว่าพรุ่งนี้ เขาก็มีนักเตะที่ยิงสองเกมติดเราก็มีนักเตะที่ยิงสองเกมติดอาจจะเป็นสามเกมติดในวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับผมว่ามันน่าจะพอๆกันครับ
เป้าหมายของโค้ชครับในเกมพรุ่งนี้
คือเราต้องเข้ารอบเพราะนั้นเราต้องเก็บสามแต้มครับ
อ่า มีอะไรที่อยากจะบอกลูกทีมไหมครับที่จะพบกับมาเลนี้
ก็ คือผมไม่อยากให้กดดันนะครับเพราะว่าจริงๆฟุตบอลคือเราต้องการชนะแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าเราต้องยิงนาทีที่เท่าไหร่นะครับพรุ่งนี้ฉะนั้นเราก็ต้องเก็บ สามแต้มไม่ได้ไม่ว่าเราจะยิงตอนไหนก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ถ้ายิงได้ก็ผมวิ่งยี่สิบรอบแน่นอนครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลที่ประเทศไทยหน่อยครับแล้วก็
ครับ
ก็พรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่
ที่นี่
คนดูเยอะมากเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็มันเป็นช่วงเช้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากให้แฟนบอลส่งกำลังใจแรงเชียร์ แล้วก็ให้กับนักเตะนะครับเยอะๆเพราะว่าผมว่าตอนนี้นักเตะผมรับรู้แล้วแล้วก็เราพยายามทำหน้าที่ดีที่สุดครับผม
ครับ